ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ที่เบลอัดคลิปในวันนี้นะคะ ไม่มีอะไรเลย อยากจะมาป้ายยาทุกคนค่ะ คือเบลนะไปเจอของดีของดื้อของใหม่ของที่แบบมันจึ้งทุกคนต้องตามค่ะ คือจะบอกว่าแอบใช้มาสักพักนึงแล้วรู้สึกแบบทับจิตทับใจนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองกันนั่นก็คือ นี่เลย ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มตัวใหม่ของ Olay ค่ะ คือ Olay Vit C Sensitive Super Serum ค่ะ ซึ่งเขาจะลดเลือนจุดด่างดำนะคะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะ ตัวนี้นะคะเขาเนี่ยเป็นวิตามินซีเข้มข้นเลยค่ะ คือเขาจะช่วยลดเลือนจุดด่างดำฝังลึกนะคะ แต่ความพิเศษของเขาคืออะไร ออกมาสำหรับผิวแพ้ง่ายค่ะ แถมเนื้อนะคะ เขาบางเบาไม่อุดตัน ไม่มีน้ำหอมค่ะ แล้วไม่มีสารที่ทำให้เกิดการแพ้ถึง 25 ชนิดเลยนะคะ แล้วเขาผ่านการรับรองจากแพทย์ผิวหนังแล้วด้วย เขาใส่สารที่ชื่อว่า Trehalose นะคะ แล้วก็เห็ดชิทาเกะและสาหร่ายค่ะ ซึ่งเขานะเป็นตัวชูโรงเรื่องความชุ่มชื้นค่ะ แล้วก็ช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวด้วยค่ะ คือแบบมันอ่อนโยนเหมาะกับทุกสภาพผิวแน่นอนเบล confirm ค่ะ นี่อย่ารอช้านะคะเบลอุตส่าห์มาป้ายยาของดีทั้งทีค่ะ กับตัวนี้เลย Olay Vit C Sensitive Super Serum สำหรับผิวแพ้ง่ายค่ะ ไปลองกันนะ